นาเฮ็ดซอยกัน ไม้งดงามเนาะบ่จ้ะเนาะ
งามกว่าทุกก่อน แต่ราคาอัพขึ้นกว่าเก่าอีกเด้อหน่อยหนึ่ง
เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเอามาไหม้ตี้ตัวนี้รถไหม้ตี้ตัวนี้
มันมีอยู่ไม่อยู่มีอยู่สามเกรด
ว้าดิ
เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามไม่เกรดสามจะราคาสูงกว่านี้
สูงแล้ว งามเนาะ
งามเป็นไม้ย่างโดยเฉพาะเลย
สบายดีเด้อป้าลุงอาทุกๆท่านเด้อ
สบายดีเด้อสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
มื้อนี้เฮากะ มาเฮินนางเลิศเนาะบ่จ้อย
มาเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูท่านผู้ชมเพิ่นติดต่อคำเพิ่นได้ชมคลิปของสาวผู้ไทยล่ะว่าเฮาต้องการงบ ซื้อเสาซื้อไม้สี่คูณแปดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ซื้อเสาซื้อไม้สี่คูณแปดมาสร้าง เฮือนสร้างบ้านให้กับ นางเลิศเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใหญ่ทาง จังหวัดหนองบัวลำพูเพิ่นก็ติดต่อมาทางบ่จอยทางไลน์บ่จอยเนาะให้บ่จอยเป็นสะพานบุญกับสาวผู้ไทยเนาะแต่ว่าบ่จอยโอน คลิปให้สาวผู้ไทยถ่ายคลิปเพราะว่าสาวผู้ไทยบ่มีคลิปเนี่ยบ่มี อ่า บ่มีคลิปลงช่องละให้สาวผู้ไทยลงเนาะแต่ว่าเวียกงานสะพานบุญเฮาก็เฮ็ดนำกันคือเก่าหั่นล่ะผัวเมียคือเก่าเนาะ ก็มื้อนี้คือมามอบไม้สี่คูณแปดประมาณจำนวนสิบโตท่านผู้ชมเนาะ จำนวนสิบโตให้กับนางเลิศเสานี่เฮายังหาอยู่เนาะ ยังหาให้คนเลื่อยให้เพราะว่าช่วงนี้สร้างเพิ่นเก็บเกี่ยวฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเลย อ่าบ่ได้ไปเรื่อยท่านผู้ชมเลยมันมันยากแน่และอีกอย่างบ้านบ่จอยนี่มันบ่ได้อยู่ใน เขตตัวเมืองเซโปนเนาะเขตตัวเมืองเซโปนเขาเจ้าจะมาส่งไว้มันจะมีติดต่อกับเมืองพีนแหละครับมีคนเลื่อยไม้ขายหลายว่าซั่นซะเขตนี้เราบ่ค่อยมีท่านผู้ชมมันจะลำบากหน่อยนึงเฮาก็พยายามหาแล้วก็มื้อนี้เฮาสิมามอบไม้สิบแปดก้อนแล้วสิปรึกษาทางเฮือนเพิ่นว่าเพิ่นรู้จักไผบ่สร้างเลื่อยนะ ให้ให้เขาหาเฮาสิจ่ายเงินให้เนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาต้องการเสาหนาสิบห้าคูณสิบห้า หกเสามาให้นางเพิ่นเนาะให้นางเลิศเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเข้าไปเยี่ยมยามเพิ่นเลยได้รถใหม่กำลังมา
มาตำหลังคนนี้เนาะ
พอดีเนาะ ไป รถฟ้าลงเลย ถ่ายรูปเอาฟ้าถ่ายลงเลยต่ำ
ไม้มาหอดเลย เออเพิ่นก็เก็บเป็นคักไอ้ตัวเก่ากับเพิ่น
เชิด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  ไปสมทบกับตัวเก่าแล้ว
ผู้ใดได้จักโตบ่จ้อย
นี่จะเช้าโตมาเนี่ย
ย้อนแสงเลยมาพี่มาทางนี้ย้อนแสงทางนี้ ผู้ใดได้เศร้าตู่เนาะ โอ้งาม
ให้เพื่อนลงเลยบ่
เอาลงเลยแล้ว
ไอ้จะทำ
ให้เพิ่นเอาลงเลย
เอาลงเลยบ่
ลงเลย
ลงเลยลงเลยไปกล้องมาให้ละ
เศร้าพอดี
เอาเอาไว้ข้างนอกก็ได้ข้างนอกก็ได้
เออไปทางนอกเลยพอดีเศร้าโตเนาะบ่จ้ะเนาะ
เอาไว้นอกก่อนก็ได้
พอดีเศร้าโต มีแต่ไม้งามๆเนาะ
อ่าไม่งามสุด
มาทางนี้เด้อทางนั้นผู้เขาจะปืดมันคักอะไร
อะไรก็
<laughs> ข้างๆผู้จะปิ้นกล้องไปกัน
โอ้บ่เห็นดอก
<laughs>
ไกล
มีแต่โตงามๆ
ไงตัวนี้งามสุดก่อนนี้สุดก่อนนี่บ่อยากงามปานนั้น
แม่น
เอาตัวงามกว่านี้มันตกอยู่ตัวหนึ่งแสนสามสิบปลายพันเลยเนาะแสนสามสิบบ่
แสนสามสิบห้าบ่
ไม่ย่างอันนั้นไม่ย่างแสนสามสิบ มันจะแพงมันจะแพงกว่าอันนี้เป็นไม้ตัวตัวดี
<laughs> ผุนสองเลยเนาะอื้อ <laughs> มันจะแล้วไหวเด้
ยันโมได้ลื่น
เอ๊ะ คือสิบโตได้บักหลายเนาะ
สิบตัว
โต ก็สำเร็จ พุ่น พอดีป้าเพิ่นมาเบิ่งบ่จ้อยปีนกล้องไปก่อน บ้านเพิ่นเนาะคนมาเบิ่งหลายเลยเนาะ ครบบ่
สบายดี
เอาน้องเลิศมื้อนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจบุญทางเมืองไทยเนาะทางจังหวัดหนองบัวลำพู เพิ่นมอบงบให้ซื้อไม้ สี่แปดเพิ่นมอบให้ได้ได้ละทิศปลาย แต่ให้ก็ปาหันบาเซียมาพร้อม กันกับเสา
โดย
เสาเพิ่นก็มอบงบให้ซื้อเสาหกเสา แต่ว่าอ้ายหาคนปาดปาดเสาให้บ่ได้นะตอนนี้นะทิศปลายเลยทีนี้แหละสิฝากคุณเจ้าให้หาคนปาดเสาให้
โดย
อ่าทางปู่ทางย่าคุณเจ้ามีผู้จักไผบ่ให้เขาเลื่อยมาให้หกเสา
โดย
อ่า เสา สี่เมตรก็ได้หรือว่าสามเมตรห้า ก็ได้ ประมาณสี่เมตรนี่ละสี่เมตร เอาเสาเหลี่ยมหนาสิบห้าคูณสิบห้าถามเบิ่งว่าเขารู้จักไผบ่
โดย
นะให้เขามาส่งฮอดเฮือนพี่แห่งดีและให้เขาไล่เอาว่าเสาเท่าใด เพราะว่า อ้ายก็หาเป็นทิศแล้วยังบ่ได้นะ
อุ้มเอาลุงอุ้มเอา อุ้มเลย บ่แล้วเราก็สิเว้านำปู่เพิ่นอีกเนาะ
อ่าสิว่าเพราะว่ามัน
สิเว้านำ
หาเป็นทิศกว่าแล้วยังบ่ได้แล้วก็
แม่น
ลองลองให้ชุมเจ้าหาเบิ่งเพราะว่าเงินคำจะคอยจ่ายเองมีแต่ชุมเจ้าติดต่อเอง
โดยถามถามอันนั้นเบิ่ง
น่าจะเรา อ่าเพราะว่าเราเป็นคนผู้เฒ่าผู้แก่น่าจะรู้จักหมู่คู่
โดย
พี่น้องหลายคนมื้อเฒ่าพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเด้ ก็ให้เขา ปาดให้แน่วันนี้ประมาณ เสาหน้าสิบห้าเอาสามเมตรห้าก็ได้หรือว่าสี่เมตรก็ดีเอามาเพื่อคันมันบ่ได้แบบเราก็ตัดออกคันมันยาวเกินก็คันมันบ่พอเราจัง
เนาะ
คันมันพอดีเราจังเอาเลยเป็น อ่าเสาเสาหน้าสิบห้าคูณสิบห้าเสาเหลี่ยมจบดีลองให้เพิ่นไปปะปะไปติดต่อหาเบิ่งคันได้ก็โทรมาหาอ้ายเดี๋ยวจะเอาเบอร์ไว้ให้ได้ไวแต่ใดก็ดีต่อสุมเจ้า
แม่น
เนาะมื้อนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบงบให้ซื้อไม้นี้ไม้สี่คูณแปดไปสมทบพอดีได้ซาวโตบาดนี้
เกือบพอ
บ่พอก็ยังอยู่เรื่องเรื่องบ่พอมันมีมันมีไม้ขาวเฉพาะโครงหลังคาแล้วก็ไม้ไม้ค้างนี้เกิดไม้ค้างนี้ไม้ค้างนี้ไม้หาคูณสิบก็ได้ตัวนั้นไม้ค้างนี้ไม้หับ
หน่อยหนึ่ง ทำน้ำทำน้ำหนักเนาะ
ไม้หับแป้นไม้หับเด้อ ไม้หับหนักนี่แบบนี้แบบนี้เขาว่านี่เกิดนี่เกิดไม้ตัวนี้นะไม้ตัวนี้เกิดไม้ค้างนี้เกิดไม้ค้างนี้นี่มันใส่ตัวเดียวนี่
นี่บ่ ประมาณจักสี่โตห้าโตหกโตพู้นแหล้วเนาะบ่จ้อย
เอาสิบโตโลดไม้ตัวนี้ก็
สิบโตเนาะ
อืมไม้ค้างนี้เอาหาคูณสิบเอาหาคูณสิบเอา
เออไม้สี่แปดเราก็ได้สาวโตไปแล้วยัง
ได้ซาวโตเลยถามว่าพอบ่ยังบ่พอ
มีแต่เฮาคอว่าเฮาได้เสาเนาะบ่จ้อยเฮ้อน้องตีโค้งเว้นท่าบัดนี้หั้นนะ
อ่าตีโค้งไว้ถ่าคอยประกอบส่วนไปทีละน้อยเฮาก็ซอย
แม่น บางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นอีเพิ่นอีโต
มาพี่เจ้าจะเผาล้มกันบ่แล้วจึงไปล้มกัน
สงสารเพิ่นกะ เออมาพี่มาเฮากล้องกัน
บัดแล้วเวียกก่อนจึงล้มกันกับ <laughs> บ่แม่นสิให้ล้มเดี๋ยวนี้โลดแน่นั่นแหละจึงมันจึง
เอ๊ะ แอนกับกับยาบ่
บ่ได้หนาบ่ได้หลัง
แอนกับกับยา
ให้แล้วจึงแม่นแล้วจึงล้ม
หลังกล้องก่อนจะพากันล่มกัน
<laughs> ว่าเดี๋ยวนี้ไปล้มเดี๋ยวนี้โลดเนาะ
คือท่านใจได้บ่จ้อยถือและน้องเฮ็ดกะ
ทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็มีความตั้งอกตั้งใจอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องเพิ่นเนี่ยอยากให้สิให้น้องเพิ่นจัดไม้เข้าไปไว้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาสิ
ไปเอาลูกไปไว้ก่อน
บ่จ้อยบ่สิจัดเอาหุ่นไม้เฮาก่อนบัดนี้ก็แน่แต่พร้อมเพลงเฮงหน้าเฮ็ดซอยกันไม้งดงีงามเนาะบ่จ้ะเนาะ
งามกว่าทุกก่อน
เพิ่น
ราคาอัพขึ้นกว่าเก่าอีกเด้อหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นเอามาใหม่ติตัวนี้รถใหม่ติตัวนี้
มันมีอยู่ไม่อยู่มีอยู่สามเกรด
ว่าดิ
เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามไม่เกรดสามจะราคาสูงกว่านี้
สูงแล้วก็งามเนาะ
งามเป็นไม้ย่างโดยเฉพาะเลยนี่แบบ
อันนี้จะไม้ยังนี่
เป็นเป็นไม้แบบไม้ขี้เหล็กป่าไม้น่ะเด้ไม้เปื่อยไม้หยังหั่นล่ะแต่ว่าไม้โตเกรดราคายังสูงนะไม้ย่างเลยนะแป้นกับแป้นไม้ย่างมันจะราคา
คือซื้อมืออัน
น้องวัฒนา
น้องวัฒนานะป้อที่งามมาเลย
ของเรา ไม้งามไม้งามจะได้เฮ็ดเฮือนมิมินี่ก็สิเฝ้าไปสั่งมาไว้ละ
สั่งมาไว้เนาะเพราะว่ายามมันหมดเด้
ไปเบิ่งตัวจริงก่อนแล้วก็ปรึกษากับผู้ใหญ่ก็พอท่านซื้อก็ซื้อไว้เลย
เขาซื้อมาไว้
เพราะว่าเราสิเตรียมงานอยู่แล้ว
ไม้เพิ่นมารถนี่งามลิเพิ่นก็ยอมรับว่าเพิ่นว่างามยามมันหมดเนาะเขาก็ต้องเอามาเว้น
ถามว่า พ่อแล้วบ่นี่ยังเลยท่านผู้ชม
ยังหลาย
ยังหลายอยากได้ไม้หาคูณสิบอีกไม้ไม้หาคูณสิบจะแพงขึ้นนะท่านผู้ชมราคาจะแพงขึ้นกว่าพวกนี้ไม้หาคูณสิบนี่คือไม้ไม้เห็ดโครงหลังคาโครงหลังคาบ่ไม้เห็ดเอาไม้เส้นตีฝากระจาดนี่ก็ใส่ไม้สี่คูณแปดนี่แหละท่านผู้ชม
มันตัว
ไม่สี่คูณแปดนี่แหละ
หลังกะสี
สำหรับเขาเคยเคยเห็นเฮือนมาได้
หลังกะสีจะคนไปปะใส่เนาะอยู่ตึงบ่
จังหวะ คนบิดกล้องไว้ทุกคน
เพิ่นทางนั้นพากันหามสองเท้าตายายเพิ่นหามอยู่ <laughs> ได้ไม้มาอีกสิบโต แฮงได้เสาคือเพิ่นแฮงสิดีใจเนาะบ่จ้ะเนาะ
ได้เสามาได้ไม่ หาคูณสิบมาแล้วตีโค้งไว้เลย
ให้สามี
ซื้อตะปูมาให้เราตึง สวยงามเลยเด้ได้ซาวโตเลย ไม้พวกนี้ประมาณสามสิบโต
สามสิบโตพ่อบ่
เพราะไม้สีเฉพาะไม้ไม้อ้อมมัน สามสิบโต ไม้หลังคาแล้วก็ไม้เส้น
ยังยังยังขาดหลายอยู่เนาะบ่จ้ะเนาะ
อะไร
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นกะ สมจุ
ที่จริงอยากได้เสากลมพู้นแหล้วคันขึ้นเพราะว่าคันเสากลมราคามันถูกแล้วเราจะได้เงินที่เหลือน่ะมาซื้อตื้มอีก
แม่นซื้อไม้เนาะ
แต่เราไม่ไม่ไม่เสาเหลี่ยมนี่มันแพง
กลมก็ตามคะแนนมันซื้อเนาะบ่จ้อยสาวไทย
ใจนี่อยากเอาไม้กลมแหละแต่
แต่คิดเบิ่งก่อนบ่
เบิ่งฟังเบิ่งปรึกษาผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นมอบเงินจะได้ไม้เหลี่ยม
ไม่เล่มเนาะเราก็ต้อง
มันเหลี่ยม
เฮ็ดไปตามเพิ่นอยากได้หั้นแหละเราก็
เนี่ยแล้วแล้ว
เด้ โอ้งามอีหลีบัดนี้ งามงามงาม ไม้ก็บ่ได้เพ่งกันได้เนาะตัวยาวตัวสูง
คันหา คันได้หาสิบโตนี่ถือว่าแล้วเลยเหือน ไม่
แล้วเลยบ่
หาสิบโต อันนี้ซาว
นี่อีเท่าไหร่ นี่อีสามสิบตัวเนาะ
หนึ่งสามสิบโตสามสิบเซนถือว่าแล้วเลย แล้วครบครบพอเลยหาสิบโตมันตกอยู่คิวหนึ่งเลยเด้
เลย
หนึ่งคิวแต่ก็ถือว่าพอเลยเนาะ อันนี้ก็หากได้ซาวอีกสามสิบโตท่านผู้ชม โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ ไม้ตอกคอกตาก็มอบให้กับครอบครัวน้องเลิศเพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะทางบ่จอยขอขอบอกขอขอบใจขอขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจบุญทางจังหวัดหนองบัวลำพูหลายๆเด้อบ่จอยขอตั้งหน้าบ่แทนครอบครัวเพิ่นเนาะขออวยพรอวยชัยให้เพิ่นจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายอันใดก็ขอให้แต่ประสบแต่ความสำเร็จเนาะทานมื้อเช้าให้ได้เข้ามื้อแลงเนาะ ทำธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะสุขภาพแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
ว้ายคนน้อยขี้แอบสิได้เฮือนงามพันแอบแม่บัดนี้บ่รู้บ่
บ่สบายคืนนี้ก็ให้หมดคืน
เพิ่นเป็นไข้ ป้าพาลูกขึ้นเบิ่งเฮือนป้า เพราะว่าฝนตกป้าลุงอาเอ้ยพา คนน้อยขึ้นไปแอ่นกันล่มอยู่เฮือนพุ่นแหละเฮือนก็ ก็มันก็คล้ายๆแน่และสาวไทยกับบ่จ้อยซื้อผ้าบัตรมาอ้อมเด้ มื้อนี้ก็เล็กๆน้อยๆซื้ออันไม้สี่แปดเฮามาฮื้อน้องเพิ่นก่อนเพราะว่า เสาก็บ่จ้อยกับสาวไทยก็หาอยู่ได้ปะลุงอาเอ้ย โอ้ยคักคักคักเบิ่งทางในก่อน เออ
มือ เนี่ยนะ
ใครๆแน่ได้บัดนี้เนาะ
ใครๆแน่ มีแต่นี่แหละ
ยังแต่ทางนี้บ่
โดย
แน่หนาเลยตี้บัดนี้
โดย
ฝนตกงวดนี้ไปได้นั้นเป็นเลิกบ่
บ่บ่ได้เปียกปานใดโดย
บ่ได้เปียกเนาะ ได้นอนเฮือนไหมบ่ลูก อุ่นบ่ลูก ลูกเพิ่นก็มีแต่ผู้หญิงจะหมดได้ปะลุงอ่ะเห็นตาดำๆอันนี้แหละ ปะลุงก็เห็นตาน้อยดำๆนี่แหละปะลุงอีตนสงสารนั่นเนาะ เฮ็ดเฮือนให้ลูกงามๆบ่ใหญ่ก็ซ้ำดีก็เฮือนเก่าเพิ่นปะลุงอ่ะเอ้ยขอผู้หลายเด้อเนาะ ให้แน่นหนากินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
แกงมังมี
ข้าวน้ำจำป่าที่เอาสายมากินเดี๋ยวนี้ เอาน้ำเอาน้ำยาบ่
ก็ โดยก็เอาก็ไป รับจ้างเขานั่นแหละเขาให้
รับจ้าง
โดยเขาไปให้เกี่ยวข้าวก็ไป
โอ้
เกี่ยวข้าวนา
ผู้คนน้อยก็ปีนกินนมอยู่ได้ปะลุงอ่ะเอ้ย
ไอ้ยแล้วก็มา
น้อยแล้วเนาะ ผู้บนเพิ่นดังผู้เผาเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ยอดก่อน
บ่ลูก เพิ่นเผาอัน นั้น ผู้คนน้อยเพิ่นก็กินอันตู้อยู่ปิดตู้นะ
บ่สบายให้
เออ กินนมอยู่ทางนั้นปะลุงอาเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดียดเอ้ยเดียดเอ้ย
เออกินกระปกแน่
เดียดเอ้ยเดียดเอ้ยเดียดเอ้ย
จงโลงคักอะไรปะลุงอาเอ้ยเห็นแล้วก็ป้าติ ล่มก็บ่ได้พัดปานไหลบ่น้องเลิศบ่ได้พัดเนาะอุ่น
โดย บ่ได้อุ่น
อุ่นและ
บ่ได้แห้งปานใดลม
เบื้องบนเพิ่นนอนคือคนบ่ได้นอนนี่แหละกลางคืนมาละปู่เอาบ่
โดย ปูเอาผมนั่นแหละปูสาดก็บ่มี
เอาผ้าห่มปูนอนเลย
โดย
ลูกก็เขาเจ้าก็ไปได้นอนบนน้ำยานะ
บ่
นอนน้ำจำมด
โดย ให้เขานอนเขาบ่อยากนอน
เพิ่นอิ่มแล้วว่าตู้นี่อิ่มตอนนั้นเนี่ยอิ่มแล้วบ่ เออเอามาเอามาค้ำ มันจะดีไข้ลูก อย่าแอบได้มันนี่ลูกผู้น้อยพุ่นนะ
มากินชม
เอาให้เราลิ้นเด้
ไปทางไหนกัน
เอาให้น้องได้ลูก เพิ่นล่มดีๆปานใดมื้อนี้เนาะมันไม่มีขนมมาตอนเพิ่นบ่เนาะ สาวไทยกับลง ไปเอาอันนั้น สะพานบุญกับบ่จ้อยอยู่เฮือนลูกมิมิมื้อนี้ซื้อท้อซื้อหยังลงมาแล้วก็พอดีสั่งไม้สิบแปดมาเว้นให้น้องเลือดเลย เนาะมอมเนาะ ใหญ่แล้วลูกสาวกะ ไข้แล้วจักมื้อละลูกนะ
อืมสองสามมื้อนี่แหละ
สองสามมื้อละ
โดย
เราก็ ยังแอบแน่น้อยนึงเนาะ
โดยกลางคืนก็บ่ได้นอนให้ตลอด
ให้ตลอดเลย อ๋อ ว่าแล้วเรายังน้อยอยู่เราก็หักกับหักกับปีปลายบ่
โดย
ก็คะแนนแต่บ่ได้ปกฝนทั้งนั้นแหล้วเนาะลูกไห้ก็เมื่อคืนนี้ตกแห้งบ่อยู่พี่ตกบ่
<coughs> ก็แห้งอยู่เมื่อคืน
แห้งอยู่เนาะ
ก็บ่ได้เปียกนอนก็สบาย
หลังกะสีน่ะเป็นป้าอีไซโตไอเอ้ยซื้อมา
เอาไว้เฮือนย่าบ่มีบ่อนเอาไว้
โอ้เว้นเฮือนยาเนาะ
โดย
เว้นเฮือนป้าเว้นน้ำเพิ่นก้อนไม้สิบแปดเว้นกองขี้ล้างเขาเอง
โดย
เมื่อน้ำในเขานั้น
เป็น
ปุกแล้วเขาก็จังเอามามุงเลย
โดย
งั้นนี้ปู่ย่าเพิ่นนั้นนั่งลงลูกนั่งลง กำลังขี้ดื้ออันนี้กำลังจะกินกระต้มขนมเนาะ
โดย สี่เดือน
กินข้าวกินข้าวนะกินคือแม่กินบ่เจ้ากะ กินคือเจ้ากินบ่หรือกินข้าวตั้งฮะ แม่กินหยังก็กินได้หมด
กินได้หมด เผ็ดก็กิน
อ๋อ กินผู้น้อย
แม่กินอะไรลูกก็กินนั่น
ผู้น้อยนี่ก็กินผู้น้อย
บ่ติ คือกันหมด
โอ้
เผ็ดก็กินหมด อืม
ก็เจ้ากินได้เด้
โดย
เฮาพากินได้ก็กิน
เค็นปิ้งปิ้งเนี่ยบ่กินเค็นว่าอันนั้นต้มมันกิน
แม่
จับ
ยังขาดเขินหลายอยู่ได้อปะลุงอ่ะเออท่านใดจะมาสมทบทุนนำก็ได้เด้อติดต่อสองสาวไทยกับบ่จ้อยนี่แหละ ยังยังหลายอยู่ไม้สิบแปดก็ได้เศร้าตู ยังให้น้องเพิ่นเนี่ยปู่เพิ่นถาม เสาน้องเลยเนาะ
โดย
แล้วเลยให้ปู่ถามเลยเสา
โดย
คือคือสิมีเนาะอยู่ในบ้านนี้เนาะบางเทื่อเพิ่นปู่เจ้า คนในบ้านนี่บางเทื่อเพิ่นฮู้ก็มีเนาะ
โดยให้ แบบว่าปู่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บางเทื่อถามหมู่คู่เขาฮู้บ่อน
แม่นเพิ่น
ไม้ก็ เขาบอก
แม่น
พี่น้องหลายในบ้าน
แน่พี่น้องหลาย พี่น้องหลายก็จะได้ไหวอยู่ดอกคันเฮอปู่เพิ่นน่ะ
โดย
เอาละเนาะสาวผู้ไทยก็สิขอจบคลิปกันเนาะ
โดย
พอกัน อี พี หน้าเด้อพากัน เยอะซอยน้องเลิศก็ติดต่อสองสาวผู้ไทยมาได้เด้อกับสองบ่จ้อยก็ได้ เป็นสะพานบุญให้น้องเลิศก็ยังขาดเขินหลายสิ่งหลายอย่างปะลุงเอาอ่ะเออยังยังหลายยัง ยังบ่เพียงพอนะ น้องเลิศเนาะ
โดย
มาสมจุดเล็กๆน้อยๆก็เอาปลาลุมอ่ามาตื้มกัน ผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะเอาละสับไทยก็สิขอจบคลิป เองตัวนี้ก่อนผู้ใดเบิ่งคลิปสับไพรกดไลค์กดแชร์เด้อคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี